คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เร็วๆนี้ ใหม่ Samsung Galaxy S23 Ultra กล้องสุดพีค สวัสดีค่ะ ปิ๊งจิดาภาค่ะ เมื่อกี้นะคะ ปิ๊งไม่ใช่หมอดูแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์ดวงนี้นะคะ ที่ทาง Samsung นะคะ ส่ง gift set มาให้พร้อมกับ Samsung Galaxy S23 Ultra ค่ะ ซึ่งเป็นธีมของเขานะคะ เพราะว่าตัว S23 เนี่ยค่ะสามารถถ่ายซูมไกลได้ถึงดวงจันทร์เลยค่ะค่ะ และปิ๊งก็จะมาเริ่มกับ 5 จุดเด่นนะคะ ที่เขาอัปเกรดมาจากตัว S22 Ultra เป็น S23 Ultra ตัวนี้ค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วทำไมมันต้องเป็นเหตุผลที่เราต้องซื้อนะคะ หลายคนสนใจในข้อนี้ค่ะ อย่างอันดับแรกเลยนะคะ ในเรื่องของกล้องหลักเขาค่ะ ที่พีคมากๆ เพราะว่ากล้องหลักเขาให้มาถึง 200 ล้านพิกเซล คือมากสุดในประวัติการเลยนะคะ เพราะว่าตัวเดิม S22 Ultra เนี่ยให้มาเพียงแค่ 108 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง แต่การซูมไกลเนี่ยสามารถซูมได้ 100 เท่าเหมือนเดิม ซึ่ง 200 ล้านพิกเซลหลายคนอาจจะคิดว่ามันแบบใหญ่ขนาดไหนหรออะไรเงี้ย มันชัดขนาดไหน มันชัดขนาดว่าเราสามารถเอารูปไปปริ้นบนบิลบอร์ดแล้วคือยังชัด และที่สำคัญนะ หลายคนอาจจะกลัวว่าแบบเฮ้ยมันจะหนักเครื่องเราหรือเปล่า ทาง Samsung นะคะเขาก็ได้มีการออกแบบให้ขนาดไฟล์ภาพค่ะ มีขนาดเท่าเดิม เพียงแต่ความละเอียดเขาเนี่ยคือมากขึ้น และจุดเด่นที่ 2 นะคะ ที่แตกต่างออกไปก็คือในเรื่องของหน่วยความจำค่ะ หน่วยความจำตัว S23 Ultra นะคะ จะเริ่มต้นที่ 256 กิก และก็สูงสุดถึง1 เทราไบต์กันไปเลย แต่ว่ารุ่นเก่ารุ่น S22 Ultra นะคะ จะเริ่มที่ 128 กิกนะคะ และก็สูงสุดเพียงแค่ 512 กิกเท่านั้นค่ะ และ 3 ค่ะ จุดเด่นข้อที่ 3 นะคะ ในเรื่องของระบบปฏิบัติการค่ะ ตัว S22 Ultra นะคะ ใช้เป็นระบบปฏิบัติการ Android 12 แต่ว่าตัวนี้ค่ะ S23 Ultra นะคะ เป็นระบบปฏิบัติการ Android 13 ซึ่งความไหลลื่นแล้วก็ความเร็วก็จะมีมากขึ้นค่ะ จุดเด่นข้อที่ 4 นั่นก็คือหน่วยประมวลผลนั่นเองค่ะ เพราะหน่วยประมวลผลเนี่ยตัวเก่าเนี่ยจะเป็น Qualcomm Snapdragon เป็น Gen 1 นะคะ เป็น Gen 1 แต่ for Galaxy แต่ตัวนี้ก็จะเป็น Gen 2 for Galaxy คือจะออกแบบดีไซน์มาเฉพาะตัวนี้เลยทำให้การใช้งานเนี่ยคือลื่นไหลแล้วก็ไม่สะดุดเล่นเกมหนักๆ ดูหนังฟังเพลงก็สามารถทำได้ค่ะ และข้อที่ 5 จุดเด่นข้อสุดท้ายค่ะ นี่เลยในเรื่องของดีไซน์ของเขาค่ะ ดีไซน์ตัวเดิมเนี่ย S22 Ultra ตัวนี้จะมนๆ แต่ว่าตอนนี้ S23 Ultra นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แล้วแต่คนชอบเลย และนี่ก็คือ 5 จุดเด่นนะคะ ที่เขาอัปเกรดมาจากตัว S22 Ultra นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ Samsung Galaxy S23 Ultra ค่ะ มาด้วยกันทั้งหมด 4 สี ซึ่งสีของเขาเนี่ยเป็น Earth Tone ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีที่ปิ๊งถืออยู่ตรงนี้คือ Phantom Black หรือสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวที่เป็นสีครีมค่ะ แล้วก็จะมีสีเขียวที่เป็นตัวชูโรงของเขาในปีนี้เลยคือสี green นะคะ แล้วก็จะมีลาเวนเดอร์ก็คือเป็นสีแนวม่วงๆนิดนึง ซึ่งเป็นแนว Earth Tone ทั้งหมด ทาง Samsung นะคะเขาก็มีการออกแบบนวัตกรรมที่คำนึงถึงโลกเป็นหลักค่ะ คือธีมรักโลกนั่นเองนะคะ โดยวัสดุบางส่วนของเขานะคะ ก็จะเป็นวัสดุจากรีไซเคิลค่ะ อย่างตัวด้านหน้านะคะก็จะเป็นกระจกรีไซเคิลค่ะ และก่อนที่จะมาเป็นด้านหลังก็จะมีฟิล์ม PET ที่มาจากรีไซเคิลเหมือนกัน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นกระจกรีไซเคิลอีกเช่นกัน ส่วนปากกา S Pen ของเขานะคะ ก็จะมาจากพลาสติกที่รีไซเคิลจากท้องทะเลบางส่วนค่ะ รุ่นนี้ค่ะเดี๋ยวบิงกดปากกาออกมาก่อน ตัวนี้นะคะเป็นปากกา S Pen ที่เขามีมาให้เลยนะคะ ตัวนี้นะกับ Samsung Galaxy S23 Ultra ค่ะ และมาถึงในเรื่องของกล้องเขาค่ะ กล้องเขาสุดพีคมากๆค่ะ อย่างด้านหลังนะคะให้มาถึง 4 เลนส์ด้วยกันนะ ตัวด้านบนค่ะจะเป็นเลนส์ wide คือถ่ายเลนส์กว้างๆนะคะ 12 ล้านพิกเซล อย่างเลนส์หลักตัวนี้นะคะอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซล คือชัดมากนะคะ แล้วก็จะมีเลนส์ tele ค่ะ เลนส์ tele ด้านล่างอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซล ซึ่งจะมีซูม 3 เท่ากับ 10 เท่านะคะ ก็คือจะมีเลนส์เล็กๆอยู่ตรงนี้อีกเหมือนกันนะคะ ก็ 10 ล้านพิกเซลอีกเช่นกัน กล้องหน้าให้มา 12 ล้านพิกเซลนะคะ ไม่พูดไม่ได้เลยในเรื่องของการซูมไกล เพราะเขาซูมไกลได้ถึง 100 เท่า คือซูมแบบที่เขาฮิตกันก็คือซูมถ่ายพระจันทร์ หรือเวลาเราไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย เราสามารถซูมได้เลย 100 เท่าตัวนี้ดีมาก และใครถ่ายภาพกลางคืนตัวนี้นะคะ สามารถถ่ายภาพกลางคืนได้อย่างสีสดสวยเลยค่ะ คือเขาดึงแสงดึงสีจากภาพถ่ายตอนกลางคืนได้สวยมาก ไม่ต้องกังวลเรื่องแฟลชเลย เพราะว่าเขาสามารถถ่าย Nightography Mode ได้ด้วยอีกค่ะ ในเรื่องของชิปประมวลผลเขาก็ให้มาอย่างดีนะคะ คือเขาออกแบบมาสำหรับ Galaxy เลยนะคะ และนอกจากชิปประมวลผลแล้ว หน่วยความจำตัวนี้นะคะ แรมอยู่ที่8 กิกและ 12 กิก อันนี้แล้วแต่เลือกนะคะ ส่วนรอมค่ะจะมีตั้งแต่ 256 กิกขึ้นไปจนถึง1 เทราไบต์เลยค่ะ และแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้นาน และจากความรู้สึกปิงนะคะ ที่ได้ทดลองใช้ Samsung Galaxy S23 Ultra ตัวนี้นะคะ ในวันนั้นนะ ที่เขามีงานเปิดตัว Samsung Galaxy Unpacked ใช่ไหมแล้วปิงได้ไปลองใช้ คือเขาให้ลองไปแบบถ่ายรูปไกลๆ ถ่ายรูปสะพานพระราม 8 คือไกลมากนะแบบถ้านับจากแบบสายตาเราคือหลายสิบกิโลเลย แต่ตัวนี้สามารถถ่ายได้ แล้วเขามีให้เล่นเกมด้วยว่าให้นับว่าสายเคเบิลที่สะพานพระราม 8 เนี่ยมีกี่สาย คือปิงก็ทำยังไงรู้ไหมโอเคถ่ายมาก่อนถ่ายมา แต่ว่ามันแบบเล็กมาก เราก็ใช้นี่เลยปากกา S Pen ของเขาเนี่ยมานั่งนับเลยว่ามีกี่สายนับนับนับ ก็สรุปได้ 28 สายก็ตรงจริงๆด้วย คือมันทำได้นะคะกับตัวนี้นะ แล้ววันนั้นเขามีให้ถ่ายพระจันทร์ด้วย คือสามารถซูมไกลแล้วถ่ายแล้วสวยงามมากค่ะ แล้วถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยที่ปิงได้ลองใช้เนี่ย คือไม่ต้องห่วงเลยว่าหน้าไม่สวยไฟน้อย คือถ่ายได้ทุกมุมเลย จะหันซ้ายหันขวา หรือจะมุมที่แบบแสงน้อยก็สามารถถ่ายได้ แล้วสีก็สดมาก Samsung S23 Ultra ตัวนี้ค่ะ เขาก็ได้พัฒนามานะคะ ให้ความสว่าง 1,750 นิต คือสามารถมองในที่แสงสว่างจ้าได้ คือไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะมองไม่เห็น คือเวลาแดดลงปุ๊บ เราสามารถดูรูปได้ เราสามารถตอบแชทตอบอะไรได้เหมือนเดิมปกติเลย ซึ่งตัวนี้ปิงว่าตอบโจทย์มากๆ และนี่คือแบบสิ่งที่ปิงชอบใน Samsung Galaxy S23 Ultra ตัวนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะใครสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าข้อมูลความรู้ดีๆเกี่ยวกับ IT ต่างๆนะคะ ก็สามารถติดตามทาง Jaymart ได้ทั้ง 4 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube Instagram และ TikTok ของ Jaymart ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย